สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Sims in Bloom แต่ก่อนที่จะไปเล่นกับน้องบัวจันทร์เราเห็นว่าบ้านเบอร์2มี baby และเป็นบ้านของพริก10เม็ดเพื่อนสนิทบัวจันทร์ด้วยนะ และนี่คือลูกของเขา ชื่อว่าแอชลีย์เผ็ดมากๆ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ว่าเขาจะเป็นลูกของพริก10เม็ดกับชาดำเย็น คือเราดีใจมากเลยนะ ที่รุ่นที่ 1เนี่ย เริ่มผลิต baby กันมาแล้ว
สมน้ำหน้ายายชานมกลั่นแกล้งฉันดีนะอยู่คนเดียวกับเงิน0 เหรียญไปเลย
อ้าว ลืมกดลูกศรย้ายมา
ถือว่าเป็นบุญของแกไปนะชานม
ยายเขาเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนให้เขาเป็น partner กันใน CAS เหมือนเดิมเลยนะคะ ตอนนี้ยังเป็นวันอาทิตย์ช่วงบ่ายๆนะ เราจะให้บัวจันเนี่ยรับแมวมาเลี้ยงอีกสักตัวดีกว่าค่ะ เราจะเลือกแมวที่โตแล้ว และยังไม่ได้ทำหมันนะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมีตัวเดียวที่เป็นผู้ชายและไม่ได้ทำหมัน คือแมวที่ชื่อว่า The General และเป็นแมวส้มที่หางกุดเหมือนกัน เฮ้ย นี่มันต้องเนื้อคู่แล้ว รับเลยค่ะ โดยไม่มีข้อแม้ ลูกสาวเราชื่อจิงเจอร์ ลูกชายเราก็ต้องชื่อแกแลงเกิลค่ะ มีทั้งน้องขิงและน้องข่าที่เป็นแมวส้มเหมือนกันและหางกุดเหมือนกันน่ะ ให้แม่บัวเราผูกมิตรกับเจ้าแกแลงเกิลไว้นะคะ คุยทั้งวันค่ะ เอาให้สนิทกันค่ะ และเราจะแนะนำให้ไป mate กับเจ้าจิงเจอร์ อ้าว ฉันอุตส่าห์ตามแกมาดู แกเข้ามานอนในบ้านแมวเฉย ส่วนแม่บัวมาพยายามอีกทีนะ ลองบิวจิงเจอร์สิว่าให้ไปจีบกับเจ้ากระแลงเกิลจูนกันให้ติดนะลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดแล้วทุกคน อุ้ยแล้วสีส้มหางกุดเหมือนกันนะ เหมือนกันเดเลย ถ้าเราอยากรู้ว่าแมวท้องไหมอ่ะให้ใส่สูตรนี้เลยนะคะ cast.full edit mode แล้วกดเข้ามาที่โหมด cast จากนั้นกดไปที่ตัวมะแมว และถ้าเราสามารถกดเปลี่ยนเพศได้แบบเนี้ยแปลว่าน้องยังไม่ท้องนะคะ แต่ที่เข้ามาโหมด cast เนี่ยอยากจะมาใส่ปลอกคอรูปโบให้กับน้องแกเลงเกิลก็เท่านั้นเลย รอบนี้เราให้พี่จุงมาบิวเจ้าแมวนะ เหมือนว่าน้องสองตัวเนี่ยจะชอบพอกันนะคะ แล้วก็มีรูปหัวใจขึ้น ส่วนอีพ่อเราจะไปกินเค้กอีกแล้วหยุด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  พี่จุงดีนะหมี่มีหันมาเห็นพี่พอดีอะอยู่ดีๆก็เดินหนีหายไปอะมาให้อาหารคาวแพนเลย เข้ามาลุ้นในโหมด CAS กันต่อค่ะ ว่าจิงเจอร์ยังไม่ท้องอีกเหรอจิงเจอร์ไป รอบที่ 3 ก็ยังไม่ติด รอบที่ 4ทำกันต่อไปค่ะ และบัวจันเดี๋ยวมันขึ้นมาว่าบัวจันได้เลื่อนขั้น เราขึ้นมาสูงสุดในอาชีพการงานแล้วค่ะ ไม่ใช่แค่ปลูกต้นไม้เก่งเท่านั้นนะ แต่ยังสามารถขอทุนวิจัยได้ด้วยโหอันนี้ปะ Earn Research Grant ปะไหนบัวจันลองกดดิ ได้ตังค์ปะเนี่ย ในส่วนของงานบัวจันเราจะให้เขาไปที่ทำงานนะคะ วันนี้เข้าออฟฟิศซะหน่อย อุ๊ย อยู่ดีๆ ก็มี notification ค่ะ ว่าจิงเจอร์กำลังจะมี baby แล้ว โอ้โหข่าวดีมาพร้อมกันหมดเลย ฉันตื่นเต้นกับการขอทุนของเธอมากเลยนะบัวจันเมื่อไหร่มันจะเสร็จเนี่ยมันครบวงแล้วไม่ใช่หรอ ได้มา 1,312 เหรียญเหมือนได้โบนัสเลยค่ะ ทีนี้ชุดทำงานหนูบัวยังเป็นชุดเดิมอยู่เลย ใส่สูตร testing cheats true แล้วตามด้วยสูตร sims.modify_career_outfit_in_cast กด enter ตัวเกมก็จะพาเราเข้าไปสู่หน้าแต่งตัวให้น้องซิมค่ะ ซึ่งชุดที่เราแต่งตัวเนี่ยก็จะเป็นชุดในการทำงานของเขาด้วยนะ เราจะเลือกเป็นชุดนี้แทนนะคะ ที่มาจาก Kid Golden Years พร้อมไปทำงานในชุดทำงานใหม่แล้วนะจ๊ะหนูบัว ตัดภาพมาดูในห้องครัวกันค่ะ น้องโหนกับพ่อจุงเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ แล้วก็มีเจ้าจิงเจอนอนอยู่ด้วย วันนี้เราจะให้พ่อจุงเนี่ยมาช่วยเพิ่ม skill ให้น้องโหนทั้งวันเลยค่ะ เหมือนแม่บัวเจอว่าต้นเนเพนเทสสีแดงสุด rare ที่มีชื่อว่าเฟิร์นเนี่ยคืออยู่กับแม่บัวจันมาหลายสิบปีและแต่ตอนนี้มันก็เริ่มโรยลา ทีมงานเนี่ยก็ลองมาหลายวิธีแล้วนะคะ ยกเว้นการตัดต่อแต่งตากิ่งก้านกับต้นที่แข็งแรงกว่า บัวจันจะเลือกดูแลต่อไป หรือว่าจะนำพันธุกรรมจากต้นที่แข็งแรงเพื่อช่วยชีวิตเฟิร์น เราว่าช่วยชีวิตเขาเลยค่ะ ตัดตาต่อแต่งกิ่งก้านเลยค่ะ เหมือนว่าจะเอาพันธุกรรมจากพืชหลายชนิดเนี่ยผสมเข้าไปในต้นเฟิร์น หวังว่าจะช่วยให้มันฟื้นตัว แต่กระบวนการดันซับซ้อนเกินไป จน DNA ของต้นเฟิร์นกลายเป็นอะไรที่ไม่ใช่เฟิร์นอีกต่อไปแล้ว ผลลัพธ์ก็คือพืชตัวนี้หายไปเลย แล้วเจ้านายก็ไม่ปลื้มอย่างแรง บัวจันโดนตำหนิเรื่องใช้ทรัพยากรเกินจำเป็นด้วย ฉันผู้ที่เลือกอะไรก็ผิดไปหมดเลยพอจุงอุ้ยลูกอยากให้สอน flashcard เหรอคะเอ้าเล่นกันเองได้เฉยเลยเอาแป๊บนึงนะจินเจอร์หนูติด bug อีกแล้วเหรอลูกอ่ะเดี๋ยว reset object debug ให้เจ้าจิงเจอร์ก่อน กลับมาบ้านดูแลต้นหมากรากไม้ในครัวเรือนของเรานะคะ แล้วก็ให้เขามานั่งสมาธิซะหน่อย เอ๊ะทำไมพี่จุงไปให้ข้าวแผ่นเรา เพิ่งกินเมื่อกี้ คือจะไม่เข้าใจพี่จุงเลยอะข้าวแผ่นมีเค้กปุ๊บแกกินตลอดเลยอะบัวจันเลิกดิ ฉันกลัวมากกลัวประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะไม่เปลี่ยนมาก 4 ทุ่มครึ่งคนทางบ้านก็คือไปหลับไปนอนกันแล้ว เดี๋ยวเราจะให้บัวจันเนี่ยเขามาเตรียมอาหารนิดหน่อยนะคะ จะได้ทำ gourmet skill ให้เขาด้วย หลังจากเตรียมกับข้าวแล้วบัวจันลงไปนอนเลยจ้าดึกแล้วนะอุ้ยน่ารักมาก ลงเตียงปุ๊บกอดผู้ปั๊บคุณตื่นแล้วเช้านี้สโหนก็ตื่นแล้วเอ้าสโหนหิวมากเลยเหรอลูกอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เราเปิดตู้เย็นแล้วก็เอาข้าวมาวางไว้ให้น้องสโหนก่อน เอาสโหน ขึ้นไปทำไมอะลูกลงมาสิลูกหนูหิวจะขึ้นไปอีกลำบากฉันอีกหยิบจานนะกด page up คือเดี๋ยวลูกโดนเอาตัวไปอะทุกคนเอาวางไว้ให้น้องตรงนี้อ่ะอี้เสร็จแล้วเดินมาหยิบอาหารกินเลยลูกนั่นแหละเก่งมากจินเจอร์เหมือนว่าจะรู้สึกไม่สบายตัวเลยค่ะ พี่คุณทำอะไรอยู่พี่คุณทำการบ้านอยู่ด้วย บัวจันก็ยังนอนไม่เต็ม แต่พี่จุงนอนเต็มแล้วนะคะ พี่จุงเลิกกอดเมียมาดูแลจิงเจอร์จิงเจอร์กำลังจะคลอดค่ะทุกคนมาให้กำลังใจจิงเจอร์ก่อนเร็วไม่เป็นไรนะจิงเจอร์นี่คือท้องแรกของหนูเลยนะ เอายังลูกจะออกยังจิงเจอร์จิงเจอร์เป็นไงบ้างลูกหอบแฮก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 แล้วอะ baby จะมายังคะเอ้าคุณไม่สบายเหรอลูกแม่บัวมียาไหมคะนี่แม่บัวมียาเอายาให้ลูกก่อน1 ขวดเลย คุณกินยานะลูกแล้วจิงเจอร์คือเมื่อไหร่ออกลูกอุ้ยเพลงมาแล้วเพลงมาแล้วกำลังจะมาแล้วโอ้ตื่นเต้นอะ มันจะต้องมีอะไรแทรกตลอดเลยสินะฮะลูกแมวเกิดแล้วนะคะ Would you like to call him เป็นผู้ชายเหรอ ชื่อน้องกาลิกบลูม ตัวที่สองเป็นผู้หญิง ชื่อกระเทียมแล้วกัน <laughs> คิดแบบว่าหัวสมองตันสุดๆเลย โอ้ยลูกเดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เออเลิศเต็มครัวเรือน 8 ตัวจ้า จินเจอร์บอก 3 EP กว่าจะมีน้อง <laughs> เหนื่อยเหลือเกินทุกคน วันนี้เป็นวันเกิดของสโหนวันนี้แล้วเหรอ แล้วเลยล่ะ ส่วนพี่จุงโอ้ยพี่จุงเข้าสวนเราอีกแล้ว ไหนๆพี่จุงก็เดินมาแถวนี้ ต้นวัวหิวเค้กไหมคะ โอ้โห พี่จุงมา feed นะคะ ไม่ได้ eat นะคะ บีมีสั่งให้ feed วันนี้เราจะให้บัวจันทำงานที่บ้าน work from home ก็คือต้องตัดตาต่อแต่ง เริ่มทำนับตั้งแต่ต้นนี้เลย เอา pomegranate มา และเอามาแปะไปกับต้นที่มันจะขึ้นทุกฤดู ในส่วนของธุรกิจขนาดเล็กเราทำเพื่อชุมชนกันดีกว่าค่ะ เข้าไปในมือถือนะคะ เลือก business แล้วกดตรงนี้เลยค่ะ customer appreciation day วันนี้ค่าเข้าทุกอย่างจะฟรีหมดเลย มาเติมที่ให้อาหารแมวอีกหนึ่งอันในโหมดสร้างด้วยนะ ส่วนพี่จุงเนี่ยมาสั่ง grocery หน่อยค่ะ เหมือนว่าไข่กับนมหมดอีกแล้วค่ะ วันเกิดที่ไรวัตถุดิบหมดทุกทีเลยนะครับ เนี่ยผมทำเค้กไม่ได้เลยรีบมาส่งหน่อยครับ จินเจอร์บอกว่าจินเจอร์เขาหิวค่ะ แล้วทำไมเขาไม่มาทานล่ะลูก บัวจันจะวิ่งไปที่ต้น cowplant อ๋อ มันปล่อยเค้กออกมาแล้วใช่ไหม บัวจันไม่กินนะ บัวจันมาให้อาหารเขาก่อน แล้วก็พยายามจับคู่ให้กับซิมทั้งบ้าน แต่ก็ <laughs> เหมือนว่าจะไม่เป็นผลตั้งแต่เริ่ม คุณกลับบ้านมาแล้วพร้อมฟันที่หลุดไป สภาพการของคุณไม่ดีเลยลูก อยากสนุกทันทีให้มาเล่นเลเซอร์กับน้องแมวนะคะ และลูกแมวตัวนี้คือน้องกระเทียม สั่งของมาก็ลืมรับของค่ะ พี่จุงรับของหน่อยเร็วแล้วไปทำเค้กให้ลูก ขั้นแรกก็ต้องเตรียมแป้งก่อนนะครับ และจิงเจอร์หนูเป็นอะไรอะหนูเศร้าอีกแล้วลูก พี่จุงไม่ต้องไปดูลูก พี่จุงมาทำเค้กก่อน จิงเจอร์ไม่มีกระบะทรายเหรอคะ อ๋อ เหมือนว่าน้องแมวเขาก็จะแย่งกันใช้กระบะทรายด้วยเนาะ เหมือนว่าพี่จุงเขาจะไม่เชื่อฟังคำสั่งอะไรเราแล้วนะคะ เขาไปเลี้ยงลูกแล้วอะแม่บัวแม่บัวมาทำก็ได้มา gourmet meal เนี่ยมันก็จะมีเค้กด้วยนะคะทำเป็น white and black cake ละกันทำเสร็จแล้วปักเทียนในเค้กเลยจ้ะ แม่บัวดวงซวยเหรอวันเนี้ยปักเทียนก่อนเดี๋ยวค่อยไปฉี่แล้วอุ้ยกว่าจะทำอะไรแต่ละอย่างยุรยาตมากแม่สโหนนี่ไม่ได้จัดงานวันเกิดให้เขาเลยใช่ป่ะในคราวที่แล้วอะวันนี้เราว่าต้องจัดงานวันเกิดให้สโหนบ้างแล้วล่ะทำเป็น birthday party เลยนะคะ แขกเราเลือกชานม เลือก Go Rich Rosemary พี่จุงรู้จักคนแค่นี้เหรอพี่ <laughs> อ่ะเอาชาดำกับพริก10 เม็ดมาด้วย จะเอามาจับคู่กันนะทุกคน สถานที่จัดที่บ้านของเรานะคะ เริ่มตอนนี้เลยค่ะ ส่วนแม่เราโทรชวนซามูเอลกับซัมเมอร์มาหมี่มีจะได้จับคู่ให้เขาไปด้วยทำไปเรื่อยๆ ธุรกิจบ้านบัวไปถึง 5 ดาวแล้ว เหตุการณ์ทับซ้อนซ้อนทับกันไปหมด เราจะเลือกเป็น bartering นะคะ แล้วก็เป็น employee bonus แต้มเหลืออีก1 point เรามาอัพอันนี้ดีกว่าค่ะ ธุรกิจเราจะมีกลิ่นหอมคอยดึงดูดลูกค้า แม่บัวรีบพาน้องมาเป่าปูดเลย 5 ทุ่มจะเที่ยงคืนแล้วคือเราพยายามสั่งซิมแต่ซิมคือแบบทำอย่างอื่นกันหมดเลยอะสโหนหนูจะโตมาเป็นวัยชายแล้วนะลูก และเราจะเลือกให้เขารักแมว aspiration ทำเหมือนกันเลยค่ะ เป็น mind and body save สักทีก่อนเข้าไปแต่งตัวให้น้อง และนี่คือหน้ากับผมที่หมี่มีไม่ได้ไปปรับอะไรเลย ชอบมากอะชอบความตาปรือนี้มากอะเข้ามาแต่งตัวให้น้องนะคะ ในทุกๆชุดเนาะเราแอบตกหลุมรักสโหนมากเลยอะด้วยความที่เขาตาปรือ อย่าลืมมาเปลี่ยนเตียงให้น้องในโหมดสร้างด้วยนะ กระโถนเด็กเราลบทิ้งไปได้เลยจ้ะแต่สโหนโตดึกขนาดเนี้ยพรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนแน่นอนค่ะ ล่าสุดพี่จุงเราคุยกับผีแล้วอะเข้ามาดูที่กระเป๋าแม่บัวนะคะ เพราะว่าของเยอะมากๆค่ะ เราจะทยอยขายไปจากในกระเป๋าเอาออกไปเลยนะ แต่ว่าไม่ขาย Dead Flower แค่ขายของจากกระเป๋าได้มาอีก 14,000อะทุกคน ชาวสวนเกม The Sims 4ไม่มีวันจนแน่นอน ตี 4:20 ฉันจะให้บัวจันมาให้อาหาร cowplant ก็มีผีกุ๊กกูมาให้ cowplant กิน การเลี้ยงผีมันดีอย่างนี้นี่เองเหรอคะเนี่ย แต่ทำไมเราไม่สามารถลูดออกมาได้อะเอ้า ฉันงงว่ะ อ๋อ เหมือนว่ามีคนจะมาเล่นพอดี ว่าไงลูก จิงเจอเป็นยังไงบ้างลูกเฮ้ออาปัดขนให้จิงเจอรอก่อนผีแย่งค่ะ ไม่ได้ bug แต่อย่างใดนะคะ และเช้าวันนี้เป็นวันคริสต์มาสด้วยค่ะ อุ๊ย มาจัดบ้านกันดีกว่า ต้องมีกล่องไว้ตกแต่งบ้านตรงนี้ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสที่จะให้คนมาตกแต่งกันเอง เอ้า เขาบอกว่าซิมเดินมาที่ท่าน้ำตรงนี้ไม่ได้ค่ะ แล้วเดินขึ้นสะพานได้ไหมอะบัว สะพานก็เดินขึ้นไม่ได้เหรอคะ เอาเดี๋ยวนะยังไม่ได้จ่ายบิลอีกเหรอเนี่ย บิลเท่าไหร่อะ9,300เออจ่ายไปเลยค่ะ มีตัง Anonymous Caller เขาชวนให้เราไปประชุมเกี่ยวกับการให้แรงบันดาลใจ โอเค ได้ส่งบัวไปก็ได้ค่ะ พี่จงหยุด <laughs> พี่จุงพี่ก็ feed มันน่ะ ด้วยอาหารพี่ไม่ใช่ตัวพี่เองเกือบแล้วนะสโหนตื่นแล้ว เดินมาเป่ายิงฉุบกันน้องคูณอุ้ยพี่น้องกันโคตรน่ารักและสโหนชนะด้วยจ้ะกาลิกเป็นไงบ้างลูก พี่จุงมาเลี้ยงกาลิกหน่อยโอ้โหแมวเต็มบ้านสีส้มหมดเลยด้วยโคตรจะน่ารักเลย มีอาหารเหลือในตู้บ้างไหมนะ อาหารหมดตู้แล้วเหรอ มีแค่จานเปล่าเหรอพ่อเสิร์ฟแพนเค้กเลยทำง่ายๆไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่บัวมาค่อยให้ทำมื้อใหญ่ คือบ้านเราสวยมากอะเราไม่อยากไปแก้อะไรแล้วอะถ้าเราย้ายต้นคริสต์มาสมาตรงนี้ <laughs> ตรงที่มีหลุมมากมายตราตรึงกันอยู่ตรงนี้ ส่วนลูกๆมาฝึกปั่นจักรยานนะครับ จะได้ทำ aspiration ของหนูๆ น้องคุณนี่ตัวดีเลยอะแล้วทำไมคนนึงปั่นหลังบ้านคนนึงปั่นหน้าบ้าน คุณจะเกิดในอีก 5 วัน แต่ก็ยังปั่นจักรยานไม่เป็นเลยค่ะ ซึ่งเราอะพยายามให้ผู้ใหญ่มาสอนแล้วนะ แต่เหมือนจะ bug อะผู้ใหญ่สอนไม่ได้ แล้วน้องทำอะไรอะลูกทำไมน้องปั่น <laughs> แป๊บนึงทำไมแข็งทื่ออย่างเงี้ยลูกค่ะ เป็นไรลูก ลูกๆปั่นจักรยาน พ่อมาตกแต่งต้นคริสต์มาสเลยแม่คือไปนานมาก เอา ornament เป็นสี yellow กับขาวละกัน อุ้ยสีเหลืองขาวสีเดียวกับรุ่นหนึ่งเลยค่ะ แม่บัวกลับมาแล้วโอ้โหพร้อม energy แล้วก็ความสนุกที่ไม่เหลือเล ย แม่ไป nap ก่อนเลย เดี๋ยวพ่อดูแลบ้านเองอะตัดภาพมาที่พ่อจุงตกแต่งต้นคริสต์มาสกัน อุ๊ยคุณเรียนรู้ที่จะปั่นจักรยานเองเป็นแล้วค่ะ เก่งมากลูกเลิกปั่นเลยเลิกปั่นเลย ต่อไปเราต้องพยายามทำให้ mental skill ของน้องคูณเนี่ยเติบโตไปค่ะ แล้วก็ทำให้เขามีอารมณ์ที่ดีๆ ตลอด 24 ชั่วโมง คุณหนูติด bug หรือเปล่าลูก หนูลงก่อนหนูถืออะไรอยู่ในมืออะเฮ้เดี๋ยวเราขอ reset object debug น้องสักที บัวจันมีน้ำยาอะไรในตัวไหมเนี่ย มีคนส่ง mysterious package มาอีกแล้วเหรอ เราไม่มีน้ำยาอะไรที่มันจะวิเศษวิโสเติมค่า energy เราเลยเหรอบัว บัวมี reward store ถึง 14,000 แต้มอะเข้ามาดูนี่คือสามารถซื้อ formative moments ในวัยเด็กได้ด้วยนะคะ อันละ100แต่เราต้องการอันนี้ก่อนเลยค่ะ sleep replacement เอามาหนึ่งแล้วก็จะซื้อให้เขาทนต่อความหนาว ซื้ออันนี้ด้วยเดี๋ยวจะให้น้องคูณค่ะกำจัดอารมณ์ที่ไม่ดีออกไป เหมือนว่าจะซื้อได้หลายอันเลยนะ แต่เวลาซื้อเนี่ยเกมกระตุกจัดๆเลย ดื่มน้ำยาปุ๊บ energy เต็มปั๊บพร้อมไปทำกับข้าวมื้อใหญ่ให้ลูกๆได้แล้ว ดีนะมีปลาติดกระเป๋าอ่ะ จะได้ทำ fish dinner ให้กับครอบครัวของเราในคืนนี้ได้ แพนเค้กเราเก็บในตู้เย็นไว้เลย พี่จุงพี่ยังตกแต่งไม่เสร็จอีกเหรอพายุหิมะมันเข้าใช่ปะโอเค เราตกแต่งต้นคริสต์มาสเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณพ่อเนี่ยเอาของขวัญวางไว้ใต้ต้นคริสต์มาสเลยค่ะ นั่นแหละพี่จุงเอามาเติมไว้นะ เอ้า เดี๋ยวทำไมเดี๋ยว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 บัวจันบัวจันเป็นอะไร บัวจัน เดินมาให้ข้าวผัดกินเอง oh my god โอ้ยให้อาหารต้นวัวก่อนเลยค่ะ แล้วแม่บัว warp มาในบ้านได้เลยใช่ไหมอะ teleport มาเลย แล้วเขาทำกับข้าวเสร็จหรือยังอะเขาทำมื้อใหญ่เสร็จแล้วด้วยนะ นี่ก็1 ทุ่มแล้วอะเดี๋ยวแม่บัวอาบน้ำเดี๋ยวเรียกทุกคนมาทานข้าวกันดีกว่า กว่าจะผ่านไปได้แต่ละวัน และเรียกสามีและลูกๆมาทานช่วยเดินมาหาแม่กันหน่อยลูก นั่นแหละหยิบคนละจานเลย Santa Claus is coming to town แล้วค่ะ ให้บัวจันไปขอของขวัญคุณลุงซานต้าก่อนเลยดีไหม เหมือนคุณลุงซานต้าเขาจะเดินไปที่ต้นคริสต์มาสคุณลุงเอาของขวัญมาใส่ไว้ใต้ต้นคริสต์มาสด้วย สวัสดีค่ะ คุณลุงซานต้า ขอของขวัญหน่อยได้ไหมคะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ บัวจะเอาบัวจันไม่ชอบของขวัญหรอ คุณพ่อฤดูหนาวให้อะไรหนูมาลูก ให้ขี้ก้อนใหญ่ เออเขาให้มาเป็นปุ๋ยละบัวมันหลายทีแล้วนะ Legacy Challenge เนี่ย แล้วมันเจออะไรแบบเนี้ย พี่จุงพี่จุงอย่าเพิ่งไปนอน พี่จุงก็มาขอของขวัญจากเขาด้วย บัวจันหนูมาจุดไฟที่ต้นคริสต์มาสเลยลูกนั่นแหละ อุ้ยเป็นประกายสว่างไสวผมเป็นสามีที่ดีของบัวจันมากเลยครับ คุณพ่อฤดูหนาวจะให้ของขวัญอะไรกับผมครับ คุณพ่อฤดูหนาวให้อีโซกับพี่จุงอ่ะ แล้วทำไมให้อี้กับบัวจันน่ะ น้องคุณสุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ ดูสิว่าเด็กดีคนนี้จะได้อะไร คุณได้ชุดของเล่นคุณหมอค่ะสโหนรู้ว่าหนูง่วงนะลูก แต่มาขอของขวัญคุณลุงซานตาคลอสก่อนเร็ว และน้องเล็กสุดของบ้านจะได้ของขวัญเป็นการ์ดจากวอยคริตเตอร์ค่ะ แล้วก็หัวจุ้มบ่อไปแล้ว โอ้โห สิ่งนี้อาจจะทำให้เราเลือกรุ่นต่อไปได้เลยนะ ว่าเราจะไปเล่นกับสโหนเนี่ย เพียงเพราะว่าน้องหน้าจุ่มดินก็เท่านั้นเลยนะคะ มันตรงกับ character ที่หมี่มีเล่นดี จบเทศกาลคริสต์มาสไปบัว มาดูแลลูกๆก่อนเลยเค้กออกมาอีกแล้ว และถ้าบัวกลัว cow plant มากบัวมานั่งสมาธินะ skill wellness ของเรามันจะได้พุ่งปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ดเลย ทุกคนเหมือนแกลังก็ป่วยเลยอะน้องตัวเหม็นมากเลยอะนอกจากตัวเหม็นไม่พอนะ ยังอ้วกเต็มบ้านเลยค่ะ แม่ก็มาเลียอ้วกให้ลูกอุ้ยน่ารักแม่ทำความสะอาดให้ลูกพี่จุงพี่จุงพาแมวไปหาหมอก่อนนะ มาถึงแล้วค่ะ ให้พี่จุงเนี่ยเขามาลงทะเบียนเลย ไปลูกหนูขึ้นไปตรวจนะ หายไวๆนะแกแลงเกอร์อุ้ยน่ารักอ่ะจ่อยเลยอ่ะเราจะทำเป็น expensive treatment เลยนะคะ 750 ค่ะ เพื่อแมวเราจะได้หาย เรารวยมาก 7,500 ยังยอมจ่ายอ่ะ เย้ หายสนิทแล้ว แล้วพี่จุงจ๋าพี่จุงมาซื้อยาหน่อยเร็ว ซื้อตัว wellness treat ติดไว้ค่ะ ติดไว้สักประมาณ 20 อันดีกว่า เพราะเรามีแมวตั้ง 4 ตัวเผื่อไว้เนาะ กลับบ้านกันนะแกแลงเกิลเออบัวจันทำอะไรอยู่อ่ะ ฉันกลัวมากเลย ฉันกลัวแกไปกินเค้กอีกมากเลย บัวใช้ชีวิตข้างนอกบ้านหน่อยดีไหมเออบัวมาวิ่งนะ พอมาเป็นฤดูหนาวอะ lifestyle outdoorsy มันก็เลยแบบได้ยากอะค่ะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตด้านนอกบ้านไง วันนี้ก็เหลือแค่พี่จุงกับบัวแล้วสินะ พอลูกไปโรงเรียนทั้งสองคนแล้วค่ะ อยู่ดีๆก็รู้สึกเหงาแปลกๆทำ aspiration ให้พี่จุงกันดีกว่า หน้าที่การงานของบัวจันทร์วันนี้เราจะส่งเขาไปทำงานที่ทำงาน แต่ก่อนไปอ่ะขอทำสปาที่บ้านเบาๆหน่อยนะคะ ส่วนคุณพ่อมาให้อาหาร cow plant ต่อเลยจ้ะ ต่อด้วยการทำสวน ซื้อโต๊ะปรุงยาให้คุณพ่อด้านหลังตรงนี้สักตัว cow plant หิวอีกแล้วก็ต้องเอาอาหารมาให้อีกลูกกลับบ้านแล้วค่ะ ไม่ได้เล่นกับพี่จุงแล้วพี่จุงรอก่อนนะพี่คุณหนูฟันหลุดไปกี่ซี่แล้วอะลูกคราวเนี้ยหนูดึงออกมาเลยได้ไหมลูกดึงฟันออกมาเลย ส่วนสโหนอารมณ์ดี happy สุดๆสโหนมานั่งทำการบ้านนะครับ เดี๋ยวน้องคูณก็มาทำด้วย แล้วก็สโหนทำการบ้านเสร็จแล้วทำความสะอาดบ้านให้หน่อย ลืมเอาของเข้าตู้เย็นอีกแล้ว บัวจันกลับบ้านมาได้เงิน 2,150 เลยเหรอ เงินเยอะมาก กลับมายังนอนไม่ได้นะคะทำอาหารให้เด็กๆก่อนค่ะ อาหารหมดอีกแล้วค่ะบัว และถ้าคนที่บ้านเราค่าความสนุกไม่มีนะคะ ให้มาเล่น laser point กับแมวเลยค่ะ โกงจะจัดมันขึ้นปรูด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 เลยนะ และพอลูกๆเรานอนหมดแล้วก็ให้แม่เข้ามาจีบพ่อ ให้พ่อเข้ามาจีบแม่กันซะหน่อย แล้วสอนเธอผุดจากหลุมเพื่อจะมาดูปลาในบ้านฉันเนี่ยเหรอ และแมวก็คือไม่ต้องแย่งกันลูกมีอาหารพอนะ ทุกตัวมีอาหารเพียงพอจ้ะคุณตื่นตั้งแต่เช้าเลย ตื่นมาให้อาหารแมวหน่อยนะครับผมสโหนปวดฉี่เหรอลูกทำไมซิมมันยืนนิ่งกันจังเลยอะเหมือนมันต้องหยุดไปกึกนึง แล้วมันค่อยทำอะไร ไม่ไม่ไม่ไปฉี่ก็ไปฉี่ไม่ต้อง make a mess ก็เดินไปฉี่สิลูกหนูจะโวยวายพันพรื้นี่ก่อนไปโรงเรียนสโหนมาฝึก skill mental หน่อยนะครับ ขอเลเวล 3 เลย อุ้ยยังไม่ได้ทำ formative moment ให้สโหนเลย เรากดที่ตัวน้องเองอะแล้วเลือก take on formative challenge ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นพวก challenge ต่างๆ ก็จะผุดขึ้นมาอย่างอันเนี้ยน้องอยากจะเป็นเพื่อนกับสัตว์ค่ะ เลือกเลย มาเลยมาคุยกับจิงเจอร์ตัวแรกเลยโอ้ยกระเทียมกระเทียมก็มาด้วยเหรอลูก เอ้า
กระเทียมกระเทียมจะโตแล้วเหรอ เย่โอ้โห โตมาหน้าเหมือนกันหมดทุกตัวเลยอย่างนี้กาลิกอ๋อกาลิกก็โตแล้ว กาลิกอยู่ไหนอะลูกกาลิกอยู่นอกบ้าน กระเทียมอยู่ในบ้านเข้าไปแต่งตัวให้แมวกันแป๊บหนึ่งได้ปะเดี๋ยวงงว่าตัวไหนเป็นตัวไหนแล้วทุกตัวคือหน้าเหมือนกันหมดเลยว่ะ <laughs> กาลิกลูก เราใส่หมวกสีเหลืองให้น้องกาลิกดีกว่า ตัวเมียหมวกสีเขียวแล้วกันนะคะ มาอยู่กับความจริงกันค่ะ ความจริงที่บัวเนี่ยจะต้องให้อาหาร cowplant และเรารอฤดูสปริงมาถึงนานมากอะทำไมฤดูหนาวนี้มันช่างยาวนานซะเหลือเกิน เดี๋ยวนะ มีใครถูกกินเข้าไปอีกแล้วล่ะคะบัวจันไปรูดนม
ขอบคุณทุกคนที่นำโค้ด MHEEMEE ไปใช้ในการซื้อเกมต่างๆ ผ่านทาง EA App และขอบคุณสปอนเซอร์จาก EA ค่ะ
นมใครอะบัว นมพี่จุงหมดเลยเหรอ <laughs> แป๊บนึงนะ พี่จุงแกมาให้กินตอนไหน พี่จุงโดนกินจริง ๆ ด้วย
แล้วลูกๆเราไปโรงเรียนกันแล้วเหรอคะ วันนี้เราให้น้องๆ study hard กันดีกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นวันศุกร์วันสุดท้ายแล้ว
พริก10เม็ดโทรมา บอกว่าเจอแหวนอยู่ในกระเป๋าของชาดำค่ะ เขาควรจะตอบตกลงดีไหม เอาตอบเลยแต่งเลยเอ๊ะฉันไปจัดการให้แกแล้วไม่ใช่เหรอว่าเพิ่งจะแต่งกันเหรอ
และทันโทษนะ ต้นวัวจะหิวกันตลอดเวลาเลยเหรอคะ บัวจันมาให้อาหารก่อนเดี๋ยววันนี้จะพาบัวจันออกไปตกปลานอกบ้านกับพี่จุงซะหน่อย แต่ก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยช่วยมาฮาเวสผลผลิตต่างๆด้วยนะคะ ปล่อยแมวเฝ้าบ้านแล้วมาเดทกันที่เดิมจ้ะแปบัวจันตกปลากันไปยาวๆเลย ส่วนพี่จุงมาทำความรู้จักกับซิมจากทางบ้านไว้นะคะ ซิมตัวนี้ที่ชอบโทรมาแกล้งเรานี่ว่า คุณแพรบูเก้โอ้โหไม่ออกจอเลย มาแต่เสียงตามสายพี่จุงทำความรู้จักไว้ค่ะทั้งสองคนเลย นี่นายลองไปจีบเขาหน่อยไหมล่ะ เขาก็ดูเหมาะกับนายดีนะ จริงนายลองไปจีบเขาสิเผื่อจะชอบกันน่ะ อย่าเพิ่งกลับคุณผู้หญิงครับ อย่าเพิ่งกลับอุ้ยอุ้ยเขาจะชอบกันปะเขาเอาดอกกุหลาบให้แล้ว เอา <laughs> แกไม่เลือกเองนะฉันพยายามแล้วนะฉันพยายามช่วยทุกคนแล้วนะ
อุ้ยดูคู่รักคู่นี้สิคะหน้าคุ้นๆนะอุ้ยรักกันดีมากเลยอะ่ะอุ้ยพริก10เม็ดเหมือนว่าเขากำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่2อยู่แน่ๆเลยค่ะท้องเขาป่องๆแบบเนี้ย
ลูกๆเรากลับมาบ้านแล้ว อยู่กับแมวแล้วก็อยู่กับพ่อวันนี้วันศุกร์ก็ไม่ต้องรีบทำการบ้านให้เขาก็ได้เนาะ
และดูแมวโอนที่กำลังนอนหลับอีกหนึ่งตัวสิคะโหภาพบรรยากาศครอบครัวที่แบบมี8ตัวเต็มครัวเรือนทั้งคนทั้งสัตว์นี่แบบน่ารักมาก
ให้บัวจันมาซื้อหนังสือดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราอยากจะทำ skill gourmet cooking ด้วย ซื้อเลเวล2แล้วก็เลเวล3มาเลยนะคะ เพราะว่าเลเวลเขาน่าจะอ่านเลเวล2แล้วมั้ง แล้วบัวจันมานั่งอ่านหน่อยซิว่างๆ เด็กๆ เล่นอะไรกันลูก เหมือนว่าเด็กๆเขาจะเล่นซ่อนแอบกันเองเลยนะคะไหนลองดูซิสโหนเจอพี่ไหมพี่มันไปแอบตรงไหนนะหาสิลูก
และแอบดูได้เลยปะน้องคูณแอบอยู่ไหน แอบอยู่ในที่อาบน้ำแล้วบ้านใหญ่จะจัดดูสิว่าสโหนเขาจะเจอไหมเขาไปหาที่ไหนต่อ
พี่หนูจะแอบอยู่ในเตาเผาได้ยังไงล่ะลูกเดี๋ยวเขาไหม้หนูนี่นะ พี่คูณแอบอยู่กับพ่อหรือเปล่า
า ไหนดูซิเหมือนจะไม่มีนะ มาแล้วขึ้นมาหาในห้องพี่คูณแล้วหลังจากหาทั้งตู้ทั้งอะไรที่บ้าน นี่ไงอุ๊ยเจอปะลูก หาให้เจอนะ พี่คูณแอบอยู่ในตู้อาบน้ำแน่นอน เย้เจอแล้วอุ๊ยน่ารักจัดๆเลยอุ๊ยบัวจันเธอตื่นมาก่อนสิเช้าวันเสาร์ไม่ไปทำงานใช่ปะประเด็นเลยคือ cow pen อูฉันกลัว cow pen ฉันตุยเย่มาก teleport มานี่เลยแล้วมาให้อาหารเจ้า cow pen กันก่อนนะ เดี๋ยวตุยเย่นะ เมื่อไหร่จะหมดฤดูนะเฮ้ยกระเทียม กระเทียมตัวฟ้าพ่อจุงอ่ะเขามียารักษาสัตว์อยู่นะ ให้พ่อจุงเอายามาให้กระเทียมก่อนเลยพ่อตื่นเดี๋ยวนี้ กระเทียมมากินยาลูกหนูกลายเป็นโดราเอมอนอือไปแล้วนะอากินยานะลูกนะจะได้หายเก่งมากกระเทียมแล้วมาเป่ายิงฉุบอะไรกันตรงนี้ครับผม
นอกจากอ่านหนังสือภาคทฤษฎีสำหรับ gourmet meal แล้วเนี่ย เราก็จะให้บัวจันทร์เขามาฝึกทำกับข้าวไปเรื่อยๆด้วย คุณช่วยแม่เก็บบ้านหน่อยนะลูก แม่กำลังศึกษา skill gourmet cooking อย่างเคร่งครัด ส่วนอะไรที่มันพังแล้วเรา replace ไปเลยนะคะ เพราะว่าเรารวยจัดจัดสโหนแวะมางีบเหรอลูก มาทำ skill mental หน่อยไหม นั่นแหละลูกเล่นกับพี่เขานะทำให้ skill mental มันเพิ่มขึ้นไปนะลูกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม skill มันหน้าตาแบบนั้น หนูยังเลเวล2อยู่ใช่ไหมครับ และแม่บัวก็คือไม่ยอมอ่านหนังสือเลยเอาหนังสือไปเก็บอีกแล้วเหรอ แม่ช่วยเพิ่ม skill gourmet หน่อยนะ ทั้งอ่านทั้งทำอะเลเวล10ต้องเร็วๆนี้แล้วปะลูกจะโตหมดแล้วปะมีข่าวมาบอก ชาดำกับฉันเนี่ยตั้งครรภ์แล้วนะ อยากจะโทรมาบอกเธอคนแรกเลยล่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งครรภ์คนที่เท่าไหร่แล้ว จะมี baby สักกี่คนแล้วนะ จากรุ่นที่ 1 ไปรุ่นที่ 2 เนี่ย บัวระหว่างเนี้ย บัวมานั่งสมาธิหน่อยได้ไหมคะ ส่วนพี่จุงครับพี่จุงมาให้เค้กต้นวัวค่ะ นั่งสมาธิจนเลเวล 9 และผู้ที่ support No 1ก็คือพี่จุงนั่นเองเดินมาดูด้วยนะคะเนี่ย เด็กๆทำการบ้านกันหรือยังอะลูกคนนี้ทำ extra credit ได้แล้ว ส่วนคนนี้ยังไม่ได้ทำการบ้านเลยมานั่งทำการบ้านด้วยกันเลยลูก โอ้ย <laughs> แล้ววันนี้เป็นวัน New Year's Eve ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องคูณเขาตั้งเป้าค่ะ ว่าปีใหม่เนี้ยเขาอยากจะเพิ่ม skill สัก skill หนึ่งส่วนสโหนอยากจะเป็นเด็กนักเรียนที่เก่งขึ้นได้ A ไปเลยเป็นไงลูกพ่อจุงอยากจะทำ aspiration ให้สำเร็จดีไหมคะ ถ้าหมีมีทำได้นะคะ <laughs> เป้าหมายปีใหม่นี้ของบัวจันทร์ให้เขาได้รับการเลื่อนขั้นอีกครั้งหนึ่งดีไหมคะ ดูง่ายดีค่ะ ดูเป็นไปได้ แต่ตอนนี้อยากเพิ่ม gourmet cooking skill ก่อนบัวจันทร์อ่านหนังสือไปรัวๆเลยเช้าวันอาทิตย์สโหนตื่นแล้วนะคะสโหนทำความสะอาดบ้านหน่อยสิ เหมือน maid ก็ทำนะ แต่ maid ก็ทำไม่ไหวค่ะทำความสะอาดบ้านแล้วสโหนมานั่งเล่นหมากรุกหลังบ้านเลยลูก skill mental หนูยังไม่ถึงไหนเลย ส่วนพี่จุงเนี่ยก็ง่วงแล้วก็ขาดค่าความสนุกนะคะ พี่จุงพี่ cow pen หลังบ้านมันกินใครไปอีกแล้วค่ะพี่ว่าเดี๋ยวนะกินเดี๋ยวพี่แบบกินพี่จุงอีกแล้วเหรอในที่สุดก็เข้าสู่ฤดูสปริงสักทีหิมะมันจะได้หายไปสักทีค่ะ จะได้ให้บัวจันตกปลาแล้ว ส่วนพี่จุงมาดูซิว่าต้นวัวต้นเนี้ย มันคือของพี่จุงจริงๆเหรอพี่ จริง ไม่ได้โม้นะคะ จริง
อ่ะพี่จุงทำสวนให้บัวจันหน่อยนะ บัวจันทำไมไม่นอนนะง่วงไม่ใช่หรอ โอ้ยหลังบ้านมีต้นขยะเต็มเลยค่ะ บัวจันโอ้เราอีโวฟได้ด้วยเหรอเนี่ย แล้วเอาออกไปเลยดีไหมคะ มันจะทำให้บรรยากาศบ้านของเราไม่ดีอะค่ะ บัวจันดึงออกไปเลยลูกถอนรากถอนโคนเลยนะ เราอยากจะเข้ามาซื้อ reward ให้บัวจันค่ะ เป็น Morning Sim แล้วก็ Night Owl เพิ่ม Speed Reader ให้ด้วยนะคะ เขาจะได้ทำ skill ให้มันเร็วยิ่งขึ้นเวลาอ่านหนังสือ แต่เวลาซื้อ satisfaction point อะเอา point ไปใช้อะเกมกระตุกแบบน่ากลัวเกมเด้งมาก นั่นแหละค่ะ อ่านจนเลเวล 6 แล้วนะ Aspiration Freelance Botanist เนี่ย เราทำให้บัวจันเต็มเปี่ยมแล้ว หน้าที่การงานก็มาสู่จุดสูงสุดแล้ว skill ตกปลาและ skill ทำสวนเต็ม max เหลืออีก skill เดียวเท่านั้นก็คือ skill Wellness ที่จะต้องทำให้เต็ม เราให้บัวจันอาศัยอยู่บนพื้นที่ Simple Living ตลอดเวลา และมีต้นไม้ระดับ Perfect เรียกได้ว่านับไม่ถ้วน ตามกฎกติกาเนี่ยเขาให้มี 5 ต้นนะคะ แต่เราเรียกได้ง่ายๆเลยค่ะ ว่าเรามีแทบจะทั้งสวนเลยที่เป็นระดับ Perfect กฎเหล็กอีกข้อหนึ่งที่เราทำได้มาโดยตลอด ก็คือมีต้นวัวอยู่ในบ้านเราตลอดเลยค่ะ และสิ่งที่ภูมิใจที่สุดก็คือแต่งงานกับซิมที่มีนิสัย Loves Outdoor และดีใจนะที่เป็นพี่จุงกฎที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ ก็คือต้องได้รับไลฟ์สไตล์ Outdoorsy ค่ะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังพยายามทำอยู่ เอ้าทำได้แล้ว เอ้า <laughs> ได้ตอนไหนได้ไง ไม่ได้ตั้งใจดูเลยมัวแต่เล่น gameplay และอีกข้อหนึ่งที่จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะ นั่นก็คือปลูกต้น Dead Flower ซึ่งเราทำได้หลายต้นได้หลายดอกเลยล่ะ แต่สิ่งที่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งที่หมี่มีอยากจะทำกับบัวจันทร์นั่นก็คือทำเมนู ambrosia ค่ะ วัตถุดิบเรามีครบหมดแล้ว เหลือแค่ skill ของบัวจันทร์นะ ที่จะต้อง gourmet cooking ไปให้ถึงระดับ 10 แต่ถ้ายึดตามกฎรุ่นเนี่ย Wellness Skill เต็มเมื่อไหร่ เราพร้อมไปเริ่มรุ่นที่ 2 กันทันทีค่ะ แปลว่าเราใกล้ทำรุ่นที่ 1 จบแบบบริบูรณ์แล้วอะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม เจอกันใหม่ episode หน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ